รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Regene Collagen สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ นาที ทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ แห่งนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ก่อนมาในลุคที่แบบว่าเจ้าหญิงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก่อนอยู่ที่ร้าน The Crown Coffee House ค่ะ ปากซอยพหลโยธิน หกสิบห้าทับหนึ่ง ใครอยากจะมีลุคเจ้าหญิงแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห ดูบรรยากาศเขาสิคะ แต่งร้านได้ Luxury แล้วก็เหมือนอยู่ในปราสาทพระราชวังยังไงอย่างนั้นเลยแหละค่ะ รวมทั้งเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ของเขาก็อร่อยอีกด้วย อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมคะ ใครที่ชอบกินบุกกรุบห้ามพลาดข่าวนี้เลย เพราะว่ามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เป็นบุกกรุบสองรสชาติใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บริษัทลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดขยายสู่ตลาดเวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา และล่าสุดในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อมอบรสชาติและคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค ได้จัดกิจกรรมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เอ็ม แอนด์ ดี บุกกรุบปรุงรส รสหม่าล่า และรสทะเลต้มยำ ในงาน เอ็ม แอนด์ ดี บุกกรุบเฟสติวัล อร่อยกรุบหนุบทุกคำ
ก็วันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับ บุกกรุบ รสหมาล่าก็คือจริงๆ คือชื่องานคือบุกกรุบ Festival ครับผมเราผลิตในไทยอะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถ control เรื่องโลจิสติกเรื่องคุณภาพ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีการผลิตของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆครับผม
นับเป็นการตอกย้ำและเพื่อขยายการรับรู้แบรนด์ เอ็ม แอนด์ ดี ในวงกว้าง เอ็ม แอนด์ ดี จึงภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ ตอบโจทย์คนไทยทุกเพศทุกวัย อร่อยกรุบหนุบทุกคำ เผ็ดกำลังดีกับ สอง รสชาติคือหม่าล่าและรสทะเลต้มยำ ซึ่งหาลองชิมกันได้ที่ร้านสะดวกซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านค้าทั่วประเทศค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูโครงการที่น่าสนใจโครงการนี้กันค่ะ นั่นก็คือ เอ็ด ด้า Hackathon Unlock the Future of Digital ไอ ดี จุดประกายความคิดปลดล็อกอนาคต Digital ไอ ดี ค่ะ
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ เอ็ดด้า ผนึกกำลัง partner ภาครัฐเอกชน ลุยเปิดตัว เอ็ดด้า Hackathon Unlocking the Future of Digital ไอ ดี ชูแนวคิดจุดประกายความคิดปลดล็อกอนาคต Digital ไอ ดี เฟ้นหาสุดยอดโซลูชันนวัตกรรมต่อยอด Digital ไอ ดี สำหรับนิติบุคคลและคนต่างด้าว
เรื่องการใช้ ดิจิทัล ไอ ดี ในกลุ่มนิติบุคคลและคนต่างด้าวเนี่ยมันมีโจทย์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการธนาคารทางสาธารณสุขนะครับทางการศึกษาการเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามีไอเดียเยอะแยะมากมายนะครับที่กลุ่มของภาคธุรกิจของประชาชนเนี่ยมีเราก็เลยอยากให้ประชาชนหรือกลุ่มธุรกิจเนี่ยเอาไอเดียพวกนี้มาเสนอแล้วก็จัดประกวดกันนะครับเผื่อว่าจะมีไอเดียที่เราสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็ภาครัฐเนี่ยเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นในวงกว้างขึ้นครับ
ทั้งนี้ เอ็ดด้า คาดหวังว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประชาชนจะสามารถใช้ Digital ไอ ดี ในการเข้าถึงบริการ e-Service ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บริการ รวมถึงการได้รับการยอมรับและใช้งานอย่างแพร่หลายในภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะ Document Wallet ที่จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของการทำธุรกรรมในอนาคต
คุณผู้ชมคะเวลาที่เด็กๆเนี่ยติดเชื้อ อาร์ เอส วี นะคะก็จะป่วยกันอย่างน่าสงสารมากๆบางรายนะคะถึงขั้นติดเชื้อในปอดอย่างรุนแรงแล้วก็มีจำนวนหนึ่งที่เสียชีวิตจาก อาร์ เอส วี ด้วยดังนั้นโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะได้เปิดโครงการรณรงค์ Together Against อาร์ เอส วี นะคะเพื่อที่จะป้องกันโรค อาร์ เอส วี ในเด็กรวมทั้งเปิดศูนย์ที่จะช่วยกันรักษาแบบครบวงจรด้วยค่ะ
โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลร่วมกับซาโนฟีเปิดตัวแคมเปญรณรงค์ Together Against อาร์ เอส วี ในประเทศไทย รณรงค์ป้องกันโรคติดเชื้อ อาร์ เอส วี ในเด็กทารก ขณะที่แพทย์แนะเด็กแรกเกิดจนถึง แปด เดือนทุกคน ควรรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปก่อนฤดูกาลการระบาดหนัก ในช่วงหน้าฝนมิถุนายนถึงตุลาคม ลดความรุนแรง ลดความเสี่ยงเข้านอนโรงพยาบาล หรือโรคเรื้อรังทางระบบทางเดินหายใจ
R S V globally has, in the last two years, has achieved significant success. We feel it has, it can have a significant impact in the reduction of hospitalization, uh, protecting infants from the time that they're born and protecting them against R S V complications.
สิ่งที่เราอยากผลักดันมากเลยก็คืออยากให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยค่ะได้เข้าถึงการป้องกัน อาร์ เอส วี ด้วย ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนี้นะคะ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายของทั้งประเทศเลยลงไปอย่างมหาศาล
ภูมิคุ้มกันเป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่จะทำให้เนี่ยเด็กมีสุขภาพดี เราก็เลยมีความยินดีอย่างมากที่มีนะคะบอกว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเข้ามาในเมืองไทย โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของแคมเปญนี้ค่ะ
การร่วมกันรณรงค์สร้างความตระหนักรู้เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อ อาร์ เอส วี ในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการจัดการกับความท้าทายด้านสุขภาพที่สำคัญ ที่เกิดจากโรคติดเชื้อ อาร์ เอส วี คาดหวังว่าจะทำให้เด็กไทยเติบโตอย่างมีสุขภาพที่ดี
คุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาปวดหัวเกี่ยวกับปลวกในบ้านต้องฟังข่าวนี้ค่ะ เพราะว่าไบก้อนตัวแม่กำจัดปลวกนะคะ เขาพ่นเดียวออกฤทธิ์ถึง สิบหก สัปดาห์ไปดูกันเลยค่ะ
ไบก้อนขนคาราวานความสุขบุกประตูสู่ภาคอีสานหลานย่าโม จัดงานสุดยิ่งใหญ่ไบก้อนตัวแม่กำจัดปลวก เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุด มีนตราอินทิรา พร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ไบก้อนสเปรย์ป้องกันและกำจัดปลวก มดแมลงสาบแมลงคลาน สเปรย์กำจัดปลวกที่ให้การปกป้องยาวนาน สิบหก สัปดาห์ พร้อมขนโชว์สุดพิเศษและกิจกรรมความสนุก ร่วมสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แก่ชาวจังหวัดนครราชสีมา
ดีใจนะคะที่ที่ไบกอนได้เล็งเห็นอะไรเงี้ยค่ะความ strong อะไรเงี้ยของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะกำจัดปลวกตัวแม่กำจัดปลวกนะคะที่ หนูเชื่อว่าน่าจะ เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ตอบโจทย์ค่ะในหลายๆบ้านปลวกที่จะแบบว่าเข้ามาบุกบ้านหลังจากนั้นอีกด้วย
หลังจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไบก้อนสเปรย์ป้องกันและกำจัดปลวกมดแมลงสาบแมลงคลาน ทางแบรนด์ยังมีแผนจัดกิจกรรมคาราวานไบก้อนตัวแม่กำจัดปลวกที่จะเดินทางไปทั่วประเทศ ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้สัมผัสและทดลองประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษและของสมนาคุณอีกมากมาย
คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าปริมาณของคนไทยที่ป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือความดัน ดังนั้น อย.ค่ะ เขาก็เป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพจึงจัดงาน อย.ขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามเลยค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข เตรียมจัดงานมหกรรม อย.ขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า โดยภายในงานจะพบกิจกรรมเสวนาด้านสุขภาพ เช่นการอ่านฉลากหวานมันเค็ม ฉลาก จี ดี เอ เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี และจะรวบรวมผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชนที่เป็นของดีของเด่น รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัล อย. Quality Award จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มาจัดแสดงภายในงานกว่า หนึ่งร้อย บูธ
ผลิตภัณฑ์จากชุมชนก็มีหลายประเภทนะครับใน ประเภทที่มีประโยชน์กับ ประชาชนเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับในทางอย.เนี่ยเราก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชนโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่รสหวานมันเค็มนะครับมีองค์ประกอบที่ดีทำให้เวลาที่เราเลือกซื้อแล้วก็จะทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับโรคต่างๆเนี่ยลดน้อยลงสุขภาพดีขึ้นนะครับ
ภายในงานยังมีการสาธิตทำเมนูสุขภาพจากผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน โดยศิลปินดารา การเสวนาในหัวข้อสุขภาพต่างๆ พร้อมบริการตรวจความปลอดภัยทางอาหารจากบริษัทห้องปฏิบัติกลางประเทศไทยจำกัด แล้วพบกัน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ปิ่นเกล้า
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมมาที่ Crown Coffee House ทั้งทีต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีมุมแต่งตัวนะมีมงกุฎมงกุฎมาให้ใส่เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปที่นี่สมกับเป็นเจ้าหญิงเลยแหละค่ะมาเช็คอินกันได้นะคะที่ The Crown Coffee House ปากซอยพหลโยธิน หกสิบห้าทับหนึ่ง ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชน สิบ ปีดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพ โดยมีนางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวฉลองครบรอบ สิบ ปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการยกระดับงานด้านเด็กและเยาวชน โดยรวมภารกิจจาก สาม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือสำนักงานปลัดกระทรวง สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิและการจัดสวัสดิการสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัว เพื่อให้มีชีวิตที่ดี มั่นคงและปลอดภัยภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ประกอบด้วย เท็ด Talk หัวข้อออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับดย ดี ซี วาย Moving Forward และการแสดงดนตรีพูดพร่ำพำเพลง โดยศิลปินสุบุญเลี้ยง นอกจากนี้ยังมีการเสวนาหัวข้อหุ้นส่วนทางสังคมและการออกแบบอนาคตเด็กไทยในทศวรรษที่สอง รวมทั้งการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของเด็กในสถานรองรับ สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน ทั้งนี้นางอภิญญาชมพูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ยังได้กล่าวยืนยันว่าการก้าวย่างสู่ปีที่ สิบเอ็ด ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็ยังคงมุ่งมั่นสานต่อความร่วมมือการทำงานเพื่อเด็กและเยาวชน ร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพตามช่วงวัย และร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศชาติต่อไป ภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตพญาไท จัดกิจกรรมเสวนาพิเศษในหัวข้อ Mathematics for Sustainable Society พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาในภาควิชา โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย กิจกรรมนี้ยังเป็นโอกาสในการแสดงความขอบคุณแก่ผู้ที่ให้การสนับสนุนและสร้างโอกาสให้นักศึกษา ซึ่งภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีบทบาทเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพต่างๆ อีกทั้งเป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพของนักศึกษาในอนาคตด้วย
Talk Today ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า Talk to you. คุณผู้ชมคะรายการ Talk Today ของเราติดตามเรื่องราวในแวดวงการศึกษาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ สัปดาห์นี้พี่จุ๋มปอยเด้งกับน้องซันต้าจะลงพื้นที่ที่ไหนคุยเรื่องอะไรไปติดตามเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าบทบาทของการศึกษาไทยในขณะนี้รูปแบบของ Active Learning มาแรงเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสถาบันไหน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันภาครัฐหรือเอกชนในโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็นำมาปรับใช้ในเรื่องของกระบวนการ Active Learning เพื่อให้เด็กนักเรียนมีความตื่นตัว แล้วก็คิดที่จะทำเองลงมือปฏิบัติเองด้วยนวัตกรรมที่ตัวเองเป็นคนคิดสร้างสรรค์ และในวันนี้ค่ะมาดูมุมมองของชาวต่างชาติกันบ้างว่า หลาย ๆ ประเทศเขามอง Active Learning แบบไหนค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
ระบบการศึกษาสร้างเด็กไทยที่สามารถคิดค้นคว้าและสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศ ระบบการเรียนรู้แบบนี้เราเรียกว่า Active Learning ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเร่งผลักดันเพื่อเข้าถึงระบบการศึกษาของไทยในทุกมิติ ไม่เว้นกระทั่งโรงเรียนเอกชน อย่างโรงเรียนสารศาสตร์เอกตรา ย่านสาธุประดิษฐ์ที่ทางผู้บริหารโรงเรียนได้ผลักดันอย่างเป็นรูปธรรม มีการเน้นย้ำในการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา เข้าใจกระบวนการ Active Learning และจัดการเรียนการสอนเชิงรุก จนเป็นผลประจักษ์แก่นักเรียนในโรงเรียน
ความพิเศษที่พัฒนามาจาก Active Learning อะค่ะ
ค่ะ
ปีนี้เราใช้ธีมโปรเจกต์ว่า House Building การสร้างบ้าน
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับธีมการสร้างบ้านเนี่ย
อืม
ทั้งเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ อา
เรื่องวิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
จะสร้างบ้านทิศทางลมแสงแดด
ค่ะ เออ
วัสดุที่จะใช้
ค่ะ
จากการทำกิจกรรมโปรเจกต์นี้ค่ะ
ค่ะ
โดยใช้กระบวนการ Active Learning ต้องบอกว่าเด็กๆค้นหาตัวเองด้วยนะคะ
อา
แล้วก็อย่างตอนนี้เด็กๆจะตอบได้เลยว่าพอได้ทำ
ค่ะ
Active Learning แล้ว รู้แล้วว่าจะต้องไปเรียนสถาปัตย์
อา
เด็กบางคนอ๋อพอศึกษาเรื่องกฎหมาย กลายเป็นว่าอยากเข้านิติศาสตร์
ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ที่นี่ก็คัดสรรในเรื่องของอาจารย์ชาวต่างชาติที่มาสอนด้วย
ถูกต้องค่ะ
ต้องเห็นบอกว่าอุ๊ย ต้องเป็น อ่า มาจากอังกฤษ มาจากหลาย ๆ ประเทศที่เป็นทาง
ใช่
อ่า ทางยุโรปทางอะไรใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่
เด็ดมาก
และแม้แต่ในสาขาวิชาค่ะ เรายังมีครูต่างชาติ เช่นจบเรื่องของ
ค่ะ
Communication Art
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบที่เฉพาะทางด้วย
อา ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนแห่งนี้ยังมีคุณครูผู้สอนที่เป็นชาวต่างชาติหลายคน ที่ต้องใช้หลักสูตร Active Learning จี แพท ไฟว์ Steps ในการเรียนการสอนในชั้นเรียน หลักสูตรนี้ได้ผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ ครูต่างชาติหลายคนเข้าใจในหลักสูตร เพราะการเรียนแบบนี้ได้ใช้ในต่างประเทศมาสักระยะหนึ่ง และเป็นที่ดีใจที่ได้มาถ่ายทอดหลักสูตรแบบนี้ ให้นักเรียนในประเทศไทยโดยตรง และยังเป็นมุมมองใหม่ที่ท้าทายสำหรับครูต่างชาติเหล่านี้
What are your thoughts on how to incorporate active learning into Thai education systems?
All of my experiences for doing exactly that have been from this school. Um, because we are a bilingual school, we incorporate language into our subjects. So the students will learn science, maths, uh, social studies, and obviously English. On top of that, we have a subject called multiple intelligence, where we also try to incorporate um, activity-based learning, um, and we keep it very student-centered. So it encourages problem solving, critical thinking, and uh, it also acquires them with the correct skills to further develop as they get older.
I think um, the Thai education system needs it. Uh, the way um, technology is coming into the classrooms and technology around the world, I think rather than memorization and too much grammar, I think it's better to learn the subjects and we incorporate all these lessons together. If Thailand remains the same, they're going to fall further and further behind. Whereas if they do more active learning, they're going to become more creative, they're going to have more skills, they're going to be able to go out in the world and be better adapted for the way the world's changing.
ผลที่ออกมาในมุมมองของครูต่างชาติและโรงเรียนเอกชนในหลาย ๆ แห่งเป็นที่พอใจในหลักสูตร Active Learning จี แพท ไฟว์ Step และอยากให้ต่อยอด ปรับใช้ทุกสถานศึกษาไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชน อยากให้กระทรวงรวมไปถึงรัฐบาล มองความสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญระบบการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืน หลักสูตร Active Learning สามารถตอบโจทย์นี้ได้ โดยไม่เพิ่มภาระให้ทั้งรัฐบาลและประชาชน ที่สำคัญที่สุดคือเด็กไทยทุกคนจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม
คุณผู้ชมคะที่ร้าน The Crown Coffee House นะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เขามีขนมเบเกอรี่อร่อยมาก โดยเฉพาะครัวซองแฮมชีสแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยชิมนะคะ ขนมที่ชื่อว่าเป็นซุยเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันมีช็อกโกแลตชิพมีครีมคัสตาร์ดแล้วก็มีกลิ่นเปลือกส้มอีกด้วย โอ้ น่าสนใจมาก ๆ มาชิมกันได้ที่นี่ค่ะ The Crown Coffee House ปากซอยพหลโยธิน หกสิบห้าทับหนึ่งค่ะ ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ
บริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนชวนเที่ยวตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบห้า ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่น พบกับกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการโชห่วยและความบันเทิงแบบจัดเต็ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด แดนเนรมิต เนรมิตทุกสิ่งเป็นจริงเพื่อโชห่วย เป็นรูปแบบใหม่ของตลาดนัดโชห่วยที่ให้มากกว่าความคุ้มค่า เพราะนอกจากจะยกทัพสินค้าราคาพิเศษและโปรโมชั่นมากมายแล้ว ภายในงานยังอัดแน่นด้วยสาระความรู้และกิจกรรมความสนุกให้ทุกคนได้เพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น โดยตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบห้า นี้เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย อาทิ pavilion มิตรแท้โชห่วย การจำลองตัวอย่างร้านค้ามิตรแท้โชห่วย หรือจะเป็น pavilion แมคโครโปร แนะนำจุดเด่นของแมคโครโปรและสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกมิตรแท้โชห่วย รวมถึง pavilion มีตติ้งพอยต์ จุดแลนด์มาร์คสุดยิ่งใหญ่ที่แปลงโฉมลานจอดรถเป็นสวนสนุก อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมความบันเทิงที่สอดแทรกสาระความรู้ในการบริหารร้านโชห่วยสู่ความสำเร็จ จากพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ที่เน้นให้ความสำคัญกับประสบการณ์และไลฟ์สไตล์ที่มีเอกลักษณ์ ส่งผลให้แบรนด์ high-end เติบโตอย่างต่อเนื่อง เอลิส ผู้นำเข้า เอฟ พี เอ็ม Milano แบรนด์เครื่องหนังและกระเป๋าเดินทาง luxury จากอิตาลี เปิดตัว Pop-Up Store คอนเซปต์ใหม่ Travel in Style ณ ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซี มุ่งเจาะกลุ่มลูกค้า high-end พร้อมเปิดตัวกระเป๋ารุ่น iconic สาม รุ่น ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทาง
การเปิด Pop-up Store ที่ Central Embassy ครั้งนี้เนี่ยก็ เราก็ใช้ดีไซน์ inspire มาจากร้านที่มิลานนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Pop-up นี้มีสีใหม่พิเศษเป็นสี Moss Green เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
แนวโน้มของผู้บริโภคสินค้าหรูในประเทศไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้น ทำให้เอลิสเล็งเห็นถึงศักยภาพและโอกาส เพื่อต่อยอดการขยายกลุ่มลูกค้าในภูมิภาคนี้ เพราะสำหรับนักเดินทางระดับพรีเมียม การลงทุนกับกระเป๋าเดินทางดีๆ เป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
Talk Today.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
Talk Together.
คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รวมถึงอยากติดตามนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆในปีนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าปรากฏการณ์นี้กลับมาอีกแล้วนะคะ กับบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก หรือว่า Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ปีนี้จะมีความพิเศษอะไรแล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณพิรพงษ์เอี่ยมลำเนาค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอม
ครับ สวัสดีครับ
ปีนี้เราจัดบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ในคอนเซปต์อะไรคะ
ก็ปีนี้นะครับเราใช้คอนเซปต์ว่า The Talk of Senses Automotive นะครับ หรือว่าสนทนาภาษายานยนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องการที่สื่อถึงปรัชญาแนวทางในการออกแบบของโลกยานยนต์นะครับ
อืม
ที่ สื่อเข้าถึงอารมณ์นะครับแล้วก็ความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับแล้วก็ความปรารถนาแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ใช้รถนะครับหรือผู้ที่ขับขี่ครับ
อืมนะคะก็เรียกได้ว่ามาที่งานนี้คุณได้สนทนาภาษายานยนต์ได้พูดคุยได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับยานยนต์มากมายเลยทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะหลายคนอยากทราบแล้วว่าค่ายรถยนต์ที่มาร่วมกับเราในงานมหกรรมครั้งนี้มีค่ายอะไรบ้างที่น่าสนใจคะ
เรามีทั้งหมดนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่แบรนด์
โอ้
นะครับก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปีที่แล้วก็ว่าเยอะขึ้นมาแล้วปีนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ จะเป็นแบรนด์รถยนต์นะครับอยู่ที่สี่สิบเอ็ดแบรนด์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางมอเตอร์ไซค์อีก สิบสามแบรนด์นะครับก็รวมเป็นเป็นห้าสิบสี่นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็อย่าง รถยนต์เนี่ยนะครับก็จะมีแบรนด์ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น แบรนด์จากจีนนะส่วนใหญ่นะครับก็อย่างเช่น Zeekr นะครับเอ่อ
อืม
Omoda เอ็น เจ คูนะครับแล้วก็ Chery นะครับหรือว่าจะเป็น King Gen จุนเหยานะครับแล้วก็ Vidara นะครับเอ่อ Geely นะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็น Yadea นะครับซึ่งก็ก็ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับอันนี้
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าคุณผู้ชมมาที่งานนี้คุ้มแน่ๆ
ครับ
เพราะว่าสามารถที่จะดูได้หลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนเป็นน้ำมันหรือว่าจะเป็นไฮบริดนะคะหรือว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์มีให้เลือกชมมากมาย
ครับ
สามารถตัดสินใจได้ และเมื่อหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยตัดสินใจอยากจะได้แล้วสิแต่ว่าอยากจะเลือกสีรถอยากจะรู้ฤกษ์ออกรถคราวนี้ปีนี้เราพิเศษด้วยใช่ไหมคะมีอะไรภายในงานคะ
ก็ปีนี้นะครับเรามีงานที่ชื่อว่า Mooniverse นะครับก็จะเป็นงานของสายมูนะครับที่คนที่สนใจเอ่อเรื่องของโชคลางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางต่างๆนะครับก็ก็มีมาให้ชมในงานนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะอยู่ในฮอลล์สี่นะครับฮอลล์สี่
ค่ะ อ๋อ
Forum Hall สี่ซึ่งคนไทยก็จะผูกนะครับแต่เรื่องของ โหราศาสตร์เรื่องของดวง
การเสริมสิริมงคล
พวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นออก
ค่ะ
ดูสีรถนะครับหรือว่าฤกษ์ออกรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็ต้องส่วนไหนก็จะดูฤกษ์นะครับแล้วก็รวมถึงพอใช้รถแล้วก็พวกเครื่องรางของขลังอะไรที่แบบ จะมีอยู่นะครับก็จะก็จะมีอยู่นะครับซึ่งซึ่งในงานเองนอกจากมีเรื่องพวกนี้ให้ศึกษานะครับหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำแล้วเนี่ยก็จริงๆเราเรามีของนะครับอย่างเช่นพระเครื่องอะไรพวกนี้ก็มีที่รับที่จะดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้รับรองได้นะครับก็มีบรรดาเซียนพระ
โอ้ ค่ะ
ที่เข้ามาร่วมงานด้วยครับ
โอ้นี่เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะคะคุณผู้ชมไปงานนี้เนี่ยใครอยากจะรู้เรื่องของสายมูเตลูที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเรื่องออกรถสีรถใดๆก็ตามนะถ้าคุณอาจจะมีรถอยู่แล้วอยากจะรู้ว่าถูกโฉลกกับตัวเองหรือเปล่าก็ดูได้ที่งานนี้ด้วยน่าสนใจมากๆเลยค่ะหลายคนอยากทราบแล้วนะคะราคาบัตรตอนนี้เรามีบัตรอยู่สองรูปแบบใช่ไหมคะคุณแอม
ครับ ก็ราคาบัตรปกตินะครับที่เป็นบัตรเข้างานทั่วไปเนี่ยเราก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็มีเป็นบัตร วี ไอ พี Package นะครับเป็น วี ไอ พี Lounge นะครับซึ่งสามารถที่จะ หนึ่งก็คือเราได้สิทธิ์เข้างานสองคนนะครับก็จะมีเป็นแบตช์พิเศษให้นะครับแล้วก็มีห้องรับรองให้นะครับมี
อืม ค่ะ
ที่ที่จอดรถให้ด้วยนะครับที่จอดรถให้ด้วยแล้วก็ในเรื่องก็มีพวกของของแจก
โอ้โฮ ดีเลย มีของที่ระลึกค่ะ
souvenir ต่างๆใช่ครับ ซึ่งก็ปกติแล้วเราจะขายบัตรนะครับชุดหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนนะครับหรือที่เข้าไปใน ไลน์ Official ของเรานะครับก็คือ
ค่ะ
at grangpri dot group เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะซื้อบัตรนะครับบัตรหนึ่งร้อยบาททั่วไปเนี่ยก็ได้หกสิบบาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นบัตร
อ๋อ
วี ไอ พี นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทโปรโมชั่นนี้จะหมดก่อนเริ่มงานคือวันที่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
มีนาคมนี้นะครับ
อ
ก็และนือกจากนั้นจริงๆก็สามารถที่จะซื้อบัตรอย่างราคาพิเศษอย่างที่เป็นบัตรเข้างานหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับทาง
ม
K Plus ก็ได้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ราคา หกสิบบาทไหมคะ
ก็ได้หกสิบบาทนะครับใช่ครับแต่ว่าก่อนถึงงานแต่ถ้าเกิดว่าพอเลยยี่สิบห้าไปแล้วยี่สิบหกก็เป็นขายราคาปกติครับ
อ๋อ มาซื้อหน้างานก็คือหนึ่งร้อย
ครับ
บาทนะคะ
ครับ
แต่ว่าใครที่คิดว่าอยากจะมาดูนวัตกรรม อยากจะมาดูรถทุกวันทุกวันเลย ซื้อแบบ วี ไอ พี คุ้มมาก
ครับ
นะคะเพราะมีห้อง เลาจ์ มีของที่ระลึก มีอะไรให้เพิ่มเติมอีกมากมาย
ครับแล้วก็เข้าดูได้ได้ทุกวันด้วยจะมาวันนี้วันหน้ามาก็ได้
ใช่ ได้ทุกวันแล้วก็ได้สองคนด้วยโอ้โห
ครับ
คุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับงานนี้ค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวอยากจะให้คุณแอมเชิญชวนประชาชนหน่อยค่ะ ว่างานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเราในปีนี้เนี่ยนะคะ มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ
ก็อยากให้ผู้ที่สนใจนะหรือผู้ที่ใช้รถนะครับก็อย่าพลาดงานนี้นะครับเพราะว่างานนี้จริงๆเราเป็นงานที่รวบรวมนะครับเทคโนโลยียานยนต์นะครับหรือรถยนต์ทุกๆรุ่นเลยนะครับเข้ามาให้ชมในงานนี้แล้วก็ทุกๆท่านจะมีโอกาสที่สัมผัสนะครับได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ใครที่อยากที่จะซื้อรถใหม่หรือว่ากำลังศึกษาในเทรนด์ใหม่อย่างเช่นรถไฟฟ้านะครับหรือไฮบริดที่จะมาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาชมในงานนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจจะซื้อก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับในงานนี้ซึ่งก็คิดว่าบริษัทรถต่างๆนะครับทั้งรถยนต์จักรยานยนต์เนี่ยก็คงเตรียมโปรโมชั่นมานะครับเพื่อต้อนรับ ผู้ที่เข้าชมทุกๆคนสำหรับบัตรเข้างานนะครับก็ยังสามารถชิงรางวัลได้เหมือนเดิมนะครับหรือผู้ที่เข้ามา ซื้อรถในงานนะครับจองรถในงานเนี่ยก็สามารถที่จะชิงรางวัลได้นะครับเหมือนเดิมครับ
ต้องบอกเลยค่ะ คุณผู้ชมใครที่สนใจเรื่องของยานยนต์เรื่องของรถห้ามพลาดเลยนะคะ กับบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก หรือว่า Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนานะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆที่นี่เลยค่ะ The Crown Coffee House ปากซอยพหลโยธิน หกสิบห้าทับหนึ่ง ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะคะ Rejune Collagen และจ่าวิรัตฟู้ดส์ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก่อนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.